วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม
ผู้ช่วยศาสตราจารย์จิตรกรผดุง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชา เทคโนโลยีการถ่ายภาพและภาพยนตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการสื่อสารพัฒนาการ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2530 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านซับพลู จังหวัดนครราชสีมา และย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 3 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2534 รวมอายุราชการ 37 ปี 2 เดือน 1 วัน
ที่ประทับใจและก็ ประทับใจแบบไม่รู้ลืมก็คือการ ปรับปรุงหลังคาอาคาร 25 สมัยท่านผู้อำนวยการชาญวุฒิแก่นจันดาเป็นผู้อำนวยการท่านมีความเมตตานะครับ ในการที่มาดูแลท่านเอาใจใส่ สารทุกข์สุขดิบถามถึงปัญหาต่างๆถามถึงบันทึกการซ่อมอะไรผม ได้เอาเอกสารที่ทำการบันทึกขอซ่อมไปให้ท่าน ผู้อำนวยการชาญวุฒิแก่นจันดาหนึ่งซองกระดาษสีน้ำตาลจำได้สมัยนั้น ผมก็เลยประทับใจท่านว่าโอ้ท่านเป็นคนที่ ท่านมีเมตตาท่านติดตามงาน ซึ่ง หาได้ยากมากนะฮะสำหรับผู้บริหารที่มีจิตใจตั้งใจทำงานนะครับ สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆชาวราชมงคลกรุงเทพก็คือในเรื่องของ การทำงาน ด้วยความรักความเมตตาเห็นอกเห็นใจให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็มองไปที่เป้าหมายข้างหน้านะครับว่า องค์กรแห่งนี้สถาบันแห่งนี้ยังต้องคงอยู่ตลอดไปครับ
อาจารย์จิตรกรนะครับถือว่าเป็นบุคคลต้นแบบนะครับเป็นข้าราชการที่ดีนะครับที่ยืนหยัดมั่นคงต่อคุณธรรมความดีงามนะครับโดยที่ไม่หวั่นไหว ต่อสิ่งแวดล้อมทางสังคมนะครับทำให้เป็นแบบอย่างให้เราประพฤติปฏิบัติต่อคุณงามความดีนะครับก็มีความสุขกับพื้นที่หรือสิ่งที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แบบอย่างของอาจารย์จึงเป็นต้นแบบให้ข้าราชการรุ่นต่อไปนะครับได้เป็นตัวอย่างนะครับในการทำความคุณงามความดีต่อสังคมนะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์จิตรกรนะครับที่เป็นต้นแบบที่ดีๆให้กับข้าราชการในรุ่นต่อไปต้องขอขอบคุณมากครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพศรีวงศา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีเสื้อผ้าและแพทเทิร์น คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์เพื่อพัฒนาชุมชน จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2536 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนทองหลางวิทยาคม จังหวัดอุทัยธานี และย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 4 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 2539 รวมอายุราชการ 31 ปี 3 เดือน 8 วัน
ความประทับใจของอาจารย์นะคะก็คือบรรยากาศของมหาวิทยาลัยนะคะเป็นบรรยากาศที่มีความ สดชื่นน่าอยู่นะคะ มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะเสร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนร่วมงานนะคะเพื่อนร่วมงานก็มีน้ำใจมีไมตรีซึ่งกันและกันนะคะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และที่สำคัญก็คือสมัยอดีตนะคะจะมีผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนๆแต่ละแผนกก็จะมาเซ็นชื่อที่ตึกอำนวยการตรงนั้นเป็นสิ่งที่ประทับใจมากเลยค่ะคือเราไม่รู้จักกันกับอาจารย์ในสาขาแต่ละสาขาพอเราไปเซ็นชื่อมาเจอกันเราก็จะทักทายกันเราก็จะยกมือไหว้ซึ่งกันและกันแล้วทำให้ดูว่าชีวิตเราอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีความสุขมากเลยรู้สึกว่าอยากจะมาทำงานทุกวันนะคะ สิ่งที่จะฝากกับน้องๆชาวราชมงคลกรุงเทพนะคะ ก็ขอให้น้องๆมีความรักความสามัคคีแล้วก็มีความจริงใจซึ่งกันและกันมีความช่วยเหลือกันนะคะ เพื่อที่จะนำพาองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นที่รู้จักกับบุคคลภายนอก แล้วก็ให้เราพยายามทำงานเป็นทีมเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะนำเสนอนะคะให้คนข้างนอกได้รู้ว่าเราทำอะไรบ้างให้เป็นที่ประจักษ์กับบุคคลภายนอกนั้นเมื่อพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กๆเห็นเขาคงจะแนะนำลูกๆหลานๆนะคะให้มาเรียนกับมหาวิทยาลัยของเรามากขึ้นนะคะ ส่วนตัวอาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้น้องๆ ช่วยกันนำพาแล้วก็พัฒนาองค์กรของเราให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธนวิทย์ลายยิ้มนะครับวันนี้ได้ถูกเลือกให้แสดงความรู้สึกนะครับกับผู้เกษียณอายุราชการก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภาพศรีวงศานะครับบุคลากรของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับที่พี่เลือกให้ผมนะครับแสดงความรู้สึก ต่อพี่นะครับพี่สุภาพนั้นนะครับเป็นอาจารย์ อดีตของสาขาธุรกิจเสื้อผ้านะครับซึ่งเราได้พบเจอกันเมื่อปี 50 นะครับตอนที่ผมเข้ามาทำงานที่เทคนิคกรุงเทพ พี่เองก็อุปนิสัย เรียกว่า อบอุ่นน่ารักแล้วก็มีอะไรก็จะพูดคุยกับเราเสมอนะครับแล้วก็ แสดงความหวังดีแล้วก็แนะนำนะครับให้เราเนี่ยได้ เรียกว่า วางตัวหรือปรับตัวให้เหมาะสมกับการทำงานนะครับ พี่สุภาพนะครับก็เรียกว่าเป็นศิษย์รุ่นพี่นะครับที่ จบจากคณะกรรมศาสตร์เพื่อพัฒนาชุมชนที่รามคำแหงผมเองก็เป็นรุ่นน้องนะครับเราจึงมีความผูกพันแล้วก็ ทำงานร่วมกันเจอกันก็คุยมีความสุขสนุกสนานในทุกครั้งนะครับแล้วก็พี่ก็เป็นแบบอย่างที่ดี ในการทำงานนะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์ในเรื่องของ ระเบียบวินัยต่างๆนะครับก็สุดท้ายนี้ พี่สุภาพจะเกษียณนะครับผมก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้า ว่างจากที่บ้านก็กลับมา เยี่ยมมาหาพวกเราได้ที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะครับขอให้พี่มีความสุขมากๆครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุวิทย์ สนสิริ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชา วิศวกรรมอุตสาหการ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สำเร็จการศึกษา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2541 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ รวมอายุราชการ 26 ปี 3 เดือน 1 วัน
ก็ในส่วนของความประทับใจนะครับใน การเป็นราชการ ก็ต้องเท้าความตั้งแต่สมัยเป็นลูกศิษย์ของสถาบันแห่งนี้คือเทคนิคกรุงเทพหรือมหากรุงเทพนะครับก็คือประทับใจตอนเป็นลูกศิษย์ก็จะมีในส่วนของครูบาอาจารย์นะซึ่ง ได้สั่งสอน วิชา ให้เรา และกระทั่งเรามาเป็น ข้าราชการครูนะครับก็มีความประทับใจที่เราได้สอน ลูกศิษย์ลูกหานะที่มีจำนวนหลายพันคนนะครับที่จบไปแล้วมีงานมีการทำ ในอาชีพ ของสายวิศวกรรมนะครับก็คือทางด้านอุตสาหการ และอีกส่วนหนึ่งก็มีความประทับใจเรื่องของผู้ร่วมงานนะครับที่เป็นทั้งครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติงาน แล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้บริหารนะ ที่ร่วมทำงานกันมานะครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ สถาบันแห่งนี้เนาะอยู่ใจกลางเมืองนะครับมี location ที่ดี ใครๆก็อยากที่จะมาสัมผัสนะครับ มีสิ่งสวยงามหลายๆอย่างนะก็จะเป็น ความประทับใจนะครับที่จะ อยู่ในใจของผมเสมอนะครับในการที่จะ ถึงแม้จะเกษียณไปแล้วนะก็ยังมีความประทับใจในส่วนต่างๆนี้อยู่นะครับ ก็ในส่วนของสิ่งที่จะฝากนะครับสำหรับน้องใหม่ๆนะหรือที่ผู้ที่จะเข้ามาทำงานทำการเป็นครูบาอาจารย์ก็ตาม ก็จะมีอยู่4ส่วนด้วยกันนะครับก็คือสิ่งแรกเลย รู้หน้าที่นะครับหน้าที่ของเราก็คือเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องสั่งสอนลูกศิษย์นะครับให้มีความรู้ความสามารถสำเร็จไปแล้วมีการทำที่ดีนะครับ อันที่สองก็คือรู้รักสามัคคีนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าองค์กรเราเป็นองค์กรใหญ่นะครับถ้าเรามีความสามัคคีแล้วจะทำการใดๆก็สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ต้องแบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันนะครับทำงานอย่างมีความสุขนะครับอันที่สามก็คือมีวินัย มีระเบียบวินัยนะครับเพราะว่า ระเบียบวินัยมันเป็นเหมือนข้อบังคับนะที่ แต่ละบุคคลในองค์กรจะต้องปฏิบัตินะครับแล้วยิ่งเราไป สั่งสอนลูกศิษย์ว่าต้องมีระเบียบวินัยแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วอันที่สี่สุดท้ายคือมีคุณธรรมและจริยธรรม อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับยิ่งปัจจุบันนี้นะในสังคมเรา ไม่ว่าจะเป็นสังคมในราชมงคลหรือสังคมประเทศนะครับก็ต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมก็อยากจะฝากน้องๆนะครับ ที่ยังปฏิบัติงานหรือว่าผู้ที่เข้ามาเป็นครูบาอาจารย์ไว้ ใน4ส่วนนี้นะครับก็ฝากไว้ครับ
เนื่องในงานเกษียณอายุราชการของท่านอาจารย์อนุวิทย์ ผมตัวแทนสาขาวิชาขอกล่าวขอบคุณและอวยพรท่านอาจารย์ ที่คอยเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดมา ทั้ง ท่านยังคอยช่วยสอนและตักเตือนอาจารย์รุ่นใหม่ๆในการปฏิบัติตน ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ รวมถึงแนะนำ การใช้ชีวิตภายในรั้วมหาวิทยาลัย อาจารย์คอยดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันด้วยความรักและความเมตตา รวมถึงท่านยังคอยเอาใจใส่นักศึกษา ทุกๆชั้นปีที่ผ่านมาตลอดทุกรุ่นที่ผ่านมา จนได้ประกอบอาชีพ ที่ดี สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้ท่านอาจารย์วิทย์ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง และใช้ชีวิตหลังเกษียณในงานอดิเรกที่ท่านชอบ ขอบคุณครับ
อาจารย์สุภรัตน์ ยิ่งอุปการ อาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ สำเร็จการศึกษา บริหารธุรกิจมหาบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2539 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตสุพรรณบุรี และย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับ 4 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2545 รวมอายุราชการ 28 ปี 1 เดือน 15 วัน
ประทับใจนะคะ ประทับใจตั้งแต่แรกเข้ามาเลยค่ะ เมื่อปี 2539 ท่านผอ.ชันวุฒิแก่นจันดาค่ะ ท่านเป็นผอ.ทั้งที่วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพแล้วก็วิทยาเขตสุพรรณบุรีค่ะ ท่านใส่ใจ ทุกคนค่ะ อาจารย์ทั้ง9ท่านนี่ท่านจำชื่อได้หมดทุกคนเลยค่ะ ก็เวลาท่านคุยด้วยก็ประทับใจว่าอุ๊ยท่านจำชื่อเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย เอาท่านเป็นต้นแบบ ก็เวลาสอนนะคะ ก็จะจำชื่อนักศึกษาให้ได้ทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรก ส่วนอาจารย์เจ้าหน้าที่เนี่ยสุภรัตน์ก็ จำได้กระทั่ง นามสกุล ค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยท่าน อาจารย์ดำรงฤทธิ์มาที่กบ.ก็เจอท่าน ถามท่านว่าท่านเป็นอาจารย์เก่าใช่ไหม ท่านบอกอาจารย์ดำรงฤทธิ์ก็เลยบอกว่าอ๋ออาจารย์ดำรงฤทธิ์ปิ่นประดับท่านก็ ยิ้มค่ะ นั่นคือความประทับใจ แรกเข้าเลยค่ะ เอาฝากบอกเหรอคะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ สุภรัตน์เคยทำมานะคะ ก็คือ ให้ใจค่ะ ให้ใจให้ความช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะทำงานให้ดีที่สุดทั้งงานหลักงานรองค่ะ เมื่อก่อนเนี่ย ไม่ได้แค่สอนอย่างเดียวก็ทำงานรองด้วยนะคะ มีงานทั้ง ในคณะเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มใจบริการค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ก็ประทับใจจนกระทั่งวันเกษียณ กับสวสเนี่ยค่ะ น้องหนึ่งนี่ ไม่ใช่จะแค่ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกับตัวเองนะคะ แม้แต่ลูกชายมาขอความช่วยเหลือ ก็ให้บริการลูกชายอย่างเต็มที่ น้องหญิงก็ยิ้มแย้มแจ่มใส เวลาเราไปแข่งขันเปตองนะคะ ก็ จะได้รับความสุขความสนุกด้วยรอยยิ้มอะค่ะ อยากให้ทุกคนทำงาน ด้วยรอยยิ้ม ทำงานด้วยความรัก เกื้อกูลกันนะคะ
สวัสดีค่ะ นักปราชญ์เคยกล่าวไว้นะคะว่าการที่เรามาพบกันเป็นเพราะวาสนาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าบางคนมาพบกันก็มาเติมเต็มความสุขให้ซึ่งกันและกัน มาเติบโตด้วยกัน สำหรับพี่ซุปนะคะ อาจารย์สุภรัตน์ พี่เป็นคนดีมีเมตตา และก็ช่วยเหลือเกื้อกูลตลอดมา จนบางครั้ง แทบจะเป็นครอบครัวเดียวกัน ให้ความห่วงใยกับคนอื่นด้วยดีเสมอมา แต่ในสายตาของน้องคนนี้ พี่เป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือทุกอย่าง ถึงแม้พี่จะช่วยไม่ได้ พี่ก็ต้องไปหาคนอื่นเพื่อจะมาช่วยอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราเจอกันที่ผ่านมาตลอด 20 ปี ในโอกาสที่พี่เกษียณครั้งนี้ แม้จะหมดหน้าที่ประจำ แต่พี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของงานอื่น ที่จะไปเติมเต็มชีวิตของพี่ให้มีความสุขหลังเกษียณนะคะ ก็ขอให้พี่มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
นางสิริพร โตวัฒนา นักวิชาการพัสดุ ชำนาญการกองคลัง สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการจัดการทั่วไป การบัญชี จากวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2530 ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ1ระดับ1 วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาเขตเทคนิคกรุงเทพ รวมอายุราชการ 37 ปี 5 เดือน 8 วัน นางเสนอกลิ่นบุญฟุ้ง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งพนักงานห้องปฏิบัติการส2 สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน กรุงเทพมหานคร1 เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2529 รวมอายุราชการ 37 ปี 10 เดือน 27 วัน นายธานีวรชินา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างประปาช3 สังกัดคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนเสลภูมิพิทยาคม จังหวัดร้อยเอ็ด เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2529 รวมอายุราชการ 38 ปี 3 เดือน 5 วัน
ผมเริ่มรับราชการตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2529 และได้รับคัดเลือกให้เป็นสวัสดิการไปงานพระราชทานปริญญาบัตรที่สวนอัมพร และปัจจุบันนี้ก็ยังได้รับคัดเลือกให้เป็นสวัสดิการไปงานพระราชทานปริญญาบัตร ที่ธัญบุรีคลอง 6 และได้รับคัดเลือกให้เป็นบุคลากร พลเรือนดีเด่นในปี 2566 ครับ ผมอยากจะฝากน้องๆชาวราชมงคลกรุงเทพทุกคน ขอให้ร่วมใจทำงานรู้รักสามัคคีร่วมใจกันทำงานให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้เป็นที่รู้จัก ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ และผมก็จะคิดถึงชาวราชมงคลกรุงเทพตลอดไปครับ
ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นความรักเป็นความผูกพันนะครับที่พี่ๆได้ทำงานและผมเองในฐานะน้องก็จะขอจดจำในสิ่งดีๆที่พี่ๆได้สร้างไว้นะโดยเฉพาะปีนี้นะครับก็มีบุคลากรท่านหนึ่งที่ผมเองให้ความเคารพให้ความรักให้ความผูกพันก็คือพี่ธานีวรชินานะครับซึ่งเป็น บุคลากรเจ้าที่ของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์โดยส่วนตัวผมเองกับพี่รู้จักกันมามากกว่า 20 ปีครับเพราะว่าผมเองได้มีโอกาสได้เคยทำงานที่พื้นที่พระนครใต้นะครับเมื่อครั้งที่ยังเป็นอาจารย์สอนอยู่สาขาวิชาการโรงแรมนะพี่ๆธานีนะฮะก็ถือได้ว่าเป็นพี่คนหนึ่งที่มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะฮะแล้วก็มีน้ำใจที่ดีต่อผมและต่อเพื่อนร่วมงานครับก็สำหรับพี่ธานีเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วผมก็ขอให้พี่นะครับดูแลสุขภาพแล้วก็มีอะไรนะครับก็กลับมาเที่ยวหาเพื่อนๆหาพี่ๆหาน้องๆนะครับเพราะว่าเรายังรักและผูกพันกันเหมือนเดิมนะครับก็หวังว่าในอนาคตนะครับเพื่อพี่ได้เกษียณอายุราชการไปแล้วพี่อาจจะได้ทำในสิ่งที่พี่ตั้งใจอยากจะทำครับก็ผมเองก็อยากจะขอบคุณนะครับพี่นะครับที่ได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์ได้ร่วมงานกันมานะครับโดยตลอดนะครับก็ขอขอบพระคุณพี่มากๆนะครับ สวัสดีครับ
นายไพโรจน์ทับทอง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งช่างมาตรวัดไฟฟ้าช2 สังกัดกองพัฒนานักศึกษา สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนพรหมบุรีรัชดาภิเษก จังหวัดสิงห์บุรี เริ่มต้นรับราชการเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2535 รวมอายุราชการ 31 ปี 9 เดือน 23 วัน
สิ่งที่ผมประทับใจในการทำงานใช่ไหมครับ ผมได้กัลยาณมิตรที่ดี ได้ผู้บริหารที่ดี ได้หัวหน้าหน่วยงานที่ดี และได้น้องๆ ที่ทำงานร่วมกันมาอีกหลายท่านครับ หลังเกษียณเลยครับ ผมก็ตั้งใจจะปลูกต้นไม้นะครับ แล้วทำสวนผัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เล่นๆนะครับ เพื่อ เลี้ยงชีวิตในบั้นปลายนะครับ สิ่งที่จะฝากให้น้องๆใช่ไหมครับ ในการทำงานนะครับ อยากจะฝากให้น้องๆทำด้วยใจด้วยจิตวิญญาณ แล้วก็ด้วยความรักความสามัคคี ในหน่วยงานแต่ละหน่วยงาน ทุกอย่างก็จะเดินก้าวไปด้วยกันพร้อมกันครับ
ปีนี้นะครับมีบุคลากรของกองพัฒนานักศึกษาก็คือพี่ไพโรจน์ทับทองนะครับถือได้ว่าเป็นพี่ชายคนหนึ่งนะต้องบอกว่าที่ผมเองให้ความรักให้ความเคารพเพราะว่าโดยส่วนตัวผมกับพี่ไพโรจน์นี่ก็อยู่ด้วยกันนะครับนับถือกันมามากกว่า 20 ปี นะฮะตั้งแต่ที่ผมยังเป็นต้องบอกว่าเด็กน้อยเลยก็ว่าได้นะพี่ไพโรจน์ก็จะมีข้อคิดข้อเตือนใจหลักในการทำงานหลายๆอย่างนะครับได้แนะนำให้กับผมในการทำงานก็ต้องบอกว่า รู้สึกรักรู้สึกผูกพันกับพี่ก็หลังจากที่พี่ไพโรจน์เกษียณอายุราชการไปนะครับก็ขอให้พี่ได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ถ้าคิดถึงกันนะครับก็กลับมาเที่ยวหากันนะอย่าอยู่ชัยนาทจนลืมกรุงเทพนะครับพี่มาเที่ยวหากันนะครับก็ขอให้พี่มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ
บุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละอุตสาหะและเป็นแบบอย่างที่ดีมาตั้งแต่ต้นจนเกษียณอายุราชการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพจึงขอเชิดชูเกียรติท่านที่ได้เสียสละและทำคุณประโยชน์ต่อมหาวิทยาลัย
ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย เอ่ยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลา ก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจ